หลังจากที่ลงพื้นที่ไปพบกับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตพังงานะครับนายเศรษฐาทวีสินย้ำนะครับว่าแม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่มีสสใน2จังหวัดนี้แต่เลือกที่จะเดินทางเป็น2จังหวัดแรกเพราะว่ายึดโยงกับประชาชนเป็นหลักครับไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองแล้วก็มีแนวคิดที่จะฟื้นครม.สัญจรแต่ว่าจะไม่ได้ไปแบบเต็มคณะนะครับจะแยกเป็นครม.เศรษฐกิจหรืออาจจะเป็นครม.ความมั่นคงเป็นคณะเล็กเพื่อความคล่องตัวครับโดยภาคธุรกิจเนี่ยเสนอนายกรัฐมนตรีอยากจะให้พัฒนาการท่องเที่ยวทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวหลักๆเนี่ย3ด้านด้วยกันครับก็คือเรื่องของการสร้างสนามบินพังงาเพื่อที่จะรองรับเครื่องบิน Airbus 380ขยายถนนเชื่อม3จังหวัดท่องเที่ยวแล้วก็สร้างท่าเทียบเรือที่ได้มาตรฐานที่เชื่อมต่อการท่องเที่ยวฝั่งอันดามันครับ
เครื่องบินขนาดเล็กนะครับผู้โดยสารเล็กพอๆกับที่เกาะสมุยครับท่านครับ อันนี้เอามาใช้ได้ก่อนปรับปรุงได้ชั่วคราวเพื่อเร่งนะครับ เพื่อเร่งการเพิ่มนะครับของสล็อตนะครับที่จะมีมาได้นะครับ ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นการช่วยเพิ่มในอีก 5 ปีข้างหน้า ผมไม่ทราบว่าสนามบินแห่งใหม่เนี่ยนะครับ380 น่าจะต้องลงได้นะครับ เพราะว่าที่ภูเก็ตลงไม่ได้
แผนพัฒนารถไฟครับที่ยังค้างอยู่ก็คือสายสุราษฎร์ธานีพังงาท่านุ่นนะครับ แล้วก็มีดอนสักท่านุ่น ตรงนี้ครับเชื่อมโยงระหว่างอันดามันกับอ่าวไทยครับ แล้วก็มีการโครงการสร้างถนนทางหลวง 4 ช่องจราจรนะครับ เชื่อมโยงพังงากระบี่ภูเก็ตสุราษฎร์และก็ระนองครับ เพื่อให้เป็นการเชื่อมโยงของอันดามันในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ให้ครบถ้วนสมบูรณ์
หลังการรับฟังข้อเสนอนายกรัฐมนตรีบอกว่าการเดินทางขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศต้องมองภาพรวมทั้งหมดไม่ใช่แค่จังหวัดพังงาและการผลักดันการก่อสร้างสนามบินพังงาเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยทำได้แน่นอนและจากนั้นก็จะกลับมาเยือนที่จังหวัดพังงาอีกครั้งค่ะและช่วงของการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะก็ได้มีการสอบถามถึงโพลของมหาวิทยาลัยศรีประทุมที่สำรวจในช่วงการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ 22 ถึง 24 สิงหาคมที่ผ่านมาพบว่าพรรคที่ชนะการเลือกตั้ง 6 อันดับแรกมีอัตราผลคะแนนเฉลี่ยที่เปลี่ยนไปคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยลดลง 62.24 ส่วนพรรคก้าวไกลคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ร้อยละ 62.38 นายเศรษฐาบอกว่าขอใช้ผลงานเดินหน้าเป็นเครื่องพิสูจน์หลังจากนี้ค่ะ
ฟื้นความเชื่อมั่น
ผลงานครับผลงานอย่างเดียวครับ ผมเอาผลงานอย่างเดียวครับวันนี้เราทำงานตลอดทุกวันทุกคนนะครับไม่มีความเหน็ดเหนื่อยครับ
มั่นใจว่าตั้งแต่start day one มาตอนนี้ความเชื่อมั่นเพื่อไทยฟื้นกลับคืนมาหรือยังคะ
<laughs> เรื่องความคาดหวังของคนเนี่ยเรา control ไม่ได้นะครับเราควบคุมไม่ได้ แต่ว่าผมยืนยันครับว่าคณะทำงานของพรรคเพื่อไทย และผมมั่นใจว่าถ้าได้คุยกับพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนเต็มที่ครับทุกคนเข้าใจถึงความบอบบางทางด้านสภาพเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ที่เราต้องเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ครับ
ส่วนเรื่องของ ความคืบหน้าในการขับเคลื่อนงานต่อไปนะครับ Facebook ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการโพสต์ข้อความที่นายกเศรษฐาส่งถึงประชาชนนะครับย้ำว่าขอให้ผลงานของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ซึ่งขณะนี้เราทำงานทุกวันและทุกคนร่วมกันโดยไม่มีความเหน็ดเหนื่อยนะครับส่วนความคืบหน้าเรื่องของนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทจะมีการเชิญผู้เกี่ยวข้องมาพูดคุยรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีการจัดทำไทม์ไลน์การทำงานอย่างละเอียดในวันที่ 28 ถึงวันที่ 29 สิงหาคมนี้นะครับแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าในช่วงไตรมาสที่ 1 ของปี 2567 ก็จะเริ่มสามารถที่จะดำเนินการได้ครับ